ทุกคนคะวันนี้เราซื้อหมูมาสองตัวค่ะเราจะมาเลี้ยงหมูกันนะคะหลังจากที่เราไม่ได้เลี้ยงมาหลายเดือนมากๆอันนี้คือซื้อมาตัวละ สองพัน ค่ะวันนี้ก็คือวันแรกที่เราจะมาให้อาหารมันนะคะเราจะต้องดูแลมันดีหน่อยค่ะเพราะว่ามีแค่สองตัวนี่เองค่ะ
มุมมุมจะเตละจะละ
ตอนนี้น้องก็จะมาให้อาหารบัวนะคะ
มุมุมจะไม่เตละ
ฮะ
มุมไม่เตละ
อ่ะนี่แกอยากจะจ้า
เธอเอาชาคนเราก็จะกินยาจิ
จะแกนี่ก็จ้าลี
จะแก้กันกับเจ้า
เนี่ยค่ะทุกคนเวลาเราซื้อ
ก็เนี่ยอ๋อ
เราซื้อสัตว์มาแบบใหม่ๆนะคะเราก็ต้องแบบก็คือทำให้เขาจำเราได้ค่ะว่าเราอ่ะเป็นเจ้าของ เจ้าของของเขานะแล้วก็ตอนที่เราให้อาหารเขาเราก็ต้องอธิษฐานก็คือใครๆพูดอะค่ะว่าเนี่ยเราเป็นเจ้าของพวกเธอแล้วนะจำเราด้วยนะ ตัวน้อยจะกรอกตัวน้อยตัวจอกใหญ่เนี่ยแต่เลย
อืม แต่วิเลีย
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้จำเราได้มันจะได้แบบเอ่อ
บ่มาคาลชิเยอะ
เชื่องหน่อยนะคะ
ทึบลกิยาจะแก้กันกับเจ้า
สเก
เอาชามิวี
ว่าฉันไม่วีเอาไว้วีบ้าอ๋อ ก็ก็จะเอาไว้วีอ่ะ ก็ละให้ออดบัว ตอนนี้คือมันไม่ค่อยมาไม่กล้ามากินแล้วอะ
เดี๋ยวบัดว่าเที่ยวบัดบ่เดีย
เชื่อก็คือเจอกันครั้งแรกก็อาจจะกลัวๆกล้าๆกลัวๆเหมือนเราเจอ เพื่อนใหม่ๆหรือว่าเจอคนใหม่ๆอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้ก็จะยังไม่ ชินนะคะก็ จะกลัวๆกล้าๆกลัวๆไม่เข้ามายุ่งด้วย กลัวว่าเขาจะทำร้ายเราอะไรแบบนี้ก็คือไม่ไว้ใจนะคะก็เหมือนกับสัญชาตญาณของคนนะคะ นี่
โอ้โห
เราก็ต้องเลี้ยงมันดีๆค่ะมันจะได้อยู่กับเรานานๆโตไวๆ น้องมันเนาะน้องมันเนาะ ดูทำให้เคลดูทำให้เคลออวีออชาต้นนอต้นจอกเก็บขาจีหนอไปแกน again กระจาลีหนอ นี่แหละค่ะทุกคนก็เวลาเราเลี้ยงสัตว์มาใหม่ๆ ซื้อสัตว์มาใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นเป็นอะไรก็ช่างอ่ะหมูหมากาไก่
เราเชื่อเลย
พวกนี้คือเราก็พยายามให้เขารู้จักเราแล้วก็อยู่กับเข้ากับเราได้จำเราได้เวลาต่อมา มันจะได้เชื่องแล้วก็เวลาให้อาหารมันจะได้ไม่กลัวเราอีกเดี๋ยวนานๆมันก็จะไม่กลัวเราแหละสองตอนเนี้ย ตอนนี้คือมันยังกลัวๆกล้ากินอะไรค่ะเดี๋ยวมันจะกินเยอะ เดี๋ยวมันก็จะกินเยอะ อ้อติติอ้อติติปรีบ้าโช เราต้องไปหลบมันค่ะ กุสุกุสุกุสุ กุสุกุสุ
ติติ กว่าเราเนี่ยมันก็
<laughs>